บ มีคนถามแม่ชีวันหนึ่งเป็นร้อยๆคนว่าทำไมหนูมีแต่หนี้ หนูไม่เคยหมดหนี้เลยผมไม่เคยหมดหนี้เลยโอ้โหตอนเด็กๆคุณขโมยขนาดนี้ พ่อแม่เขาทำเหนื่อยจะตายกว่าจะเขาจะได้เก็บไว้เงินไว้แล้วเขาซ่อนตรงไหนเราก็รู้อีกว่าเงินมันซ่อนอยู่ตรงไหนพอเราไปล้วงไปฟักออกมาพอเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองเราก็เป็นหนี้อยู่อย่างนี้ แล้วเขาก็เลยถามว่าวิธีแก้ไขทำไงเขียนค่ะเอาตังค์ใส่ซอง เอาไม่ต้องไม่ต้องเยอะสามร้อย สามร้อยบาทใส่ซองแล้วเขียนหน้าซองว่าเงินที่หยิบหรือยืมแม่มา เงินที่หยิบหรือยืมพ่อมาแล้วเอาไปให้แม่บอกว่าเนี่ยตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยหนูอาจจะหยิบยืมแม่มาแล้วหนูไม่ไม่เคยคืนให้ หนูคืนให้แม่แล้วนะแม่กับหนูหมดกรรมกันแล้วนะ แค่นี้ค่ะชีวิตจะดีขึ้นแบบ พลิกฝ่ามือเลยค่ะ นี่นี่เรื่องที่ เรื่องที่เราคาดคิดว่า กรรมจากอดีตทำให้เราเป็นหนี้ไม่ใช่นะคะ ตั้งแต่เราอยู่ในท้องเราก็เป็นหนี้แม่แล้ว นะคะ เราอยู่ในท้องเขาเก้าเดือน เราเราทำให้เขา ร่างกายเขาขยายขึ้น แล้วก็จะต้องมีเราเนี่ยเราต้องชดใช้เขาทุก ทุกเส้นขนเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีการเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่มีทางได้ใช้ ชีอยากบอกว่า เงินที่เป็นปัจจัยที่ห้าสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่ซื้อให้หมดกรรมไม่ได้นอกจากต้องทำเอง